นึกออกไหม
ไอ้นี่มันดีว่ะเอาไปเป็นฝ่ายค้านก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยไม่ได้พี่รอบนี้เป็นรัฐบาลแล้ว
ทีแรกอะฉันน่ะ
รักเราด้วย
ฉันพูดตรงนะฉันก็ไม่ไม่ชอบพวกเธอหรอกฉันมันนึกอีกทีนะฉันดูในโทรศัพท์ มันดูไล่ไล่ไล่ไปนะมันบอกว่า ถ้าเอาพวกเดิมๆมันก็อยู่เดิมๆมันต้องเอาไอ้รุ่นใหม่ขึ้นมาฉันก็เออจริงของมัน
พี่เดี๋ยว
ต้องเอาไอ้พวกรุ่นใหม่ๆขึ้นมาบ้าง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เพราะอะไรรู้ไหม มันก็เห็นมันก็อยู่เดิมๆมันก็จริง พวกเธอรักเขมรหรือเปล่า
พี่ นี่นะ พี่อย่างนี้เรื่องเขมรอย่างนี้เราคิดว่า จริงๆพี่ต้องบอกก่อนนะเขาทะเลาะกันเองผมไม่เกี่ยวเลยนะผมเป็นฝ่ายค้านทะเลาะกันเองแล้วเรื่องมันมาลงที่ผมได้ไงผมยังงงอยู่เลย
ฉันฉันบอกว่าเออ
นึกออกไหม นึกออกไหม
ไอ้นี่มันดีว่ะเอาไปเป็นฝ่ายค้านก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยไม่ได้พี่รอบนี้เป็นรัฐบาลแล้ว
ถ้าเป็นรัฐบาล
ทีนี้ เรื่องเรื่องเรื่อง
เออฉันก็นึกอยู่ว่า
เรื่องเขมร
เออจริงว่ะเอาไอ้พวกใหม่ๆมันขึ้นมามันก็ดีเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณมากพี่
แล้วค่าไฟจะถูกไหมเนี่ย
โอ้โหมีนโยบายค่าไฟป่ะ
เมื่อกี้นี้ฟังพีรพันธ์พูด
ว่า
ค่าไฟเราทำไมมันแพงกว่าเขมรเขา
พี่เคยฟังผมพูดเรื่องค่าไฟป่ะ
นี่ไม่เคยนี่
เหรอ
ค่าไฟที่ร้านเดือนละหมื่นห้า
เหรอ
ที่ใช้อยู่เนี่ย เนี่ยเดือนละหมื่นห้า
คุณก็มีใช้ไฟเยอะอย่าง
ก็มันหลายตู้ฉันน่ะชอบเธอนะเธอแหมมันขึ้นไปสภามันชัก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 บอกมึงเก่งจัง
ค่าไฟ